สวัสดีครับมื้อนี้สิมายำปลากระป๋องตรากัปตันเรือพี่น้องเทปลากระป๋องลงไป and ข้าวคั่วนิดนึง and พริกผงนิดนึง and พริกสับนิดนึง and บีบบักนาวลงไป and ใส่หอมลงไป and โคเล่โคเล่โคเล่ and สแต็ก
มาพี่น้องครับผมกินยำปลากระป๋องอันนี้ยำปลากระป๋องตายังตากัปตันเรืออุ้ยบ่เป็นยำปลากระป๋องปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตากัปตันเรือนะครับอุ้ยหอนแซ่บแซ่บพี่น้องนัวคักเข้มข้นคักซอสมะเขือเทศเข้มข้นมีสองขนาดนะครับสองร้อยสิบห้ากรัมกับหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมไปหาซื้อมาได้เลยพี่น้องตามท้องตลาดมีแซ่บช่วงโควิดจังซี่กินเลยเฮ้ยแซ่บดูดิคำใหญ่ๆไปเลยอือหืออืมอืมคุยเข้าไปเลยพี่น้องปลาแมคเคอเรลชิ้นใหญ่ๆอืมอืมอืมแซ่บพี่น้องมันมีประโยชน์พร้อมโปรตีนสูงแคลเซียมสูงมีไอโอดีนด้วยโอเมก้าสามก็มีราคากับประหยัดกระเป๋าแนวแซ่บเนาะอืมอืมคุยเลยคำใหญ่ๆอืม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 เนี่ยอืมซอสมะเขือเทศเข้มข้นอ่ะอือพี่น้องไปซื้อมาล่องรสเนี่ยปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตรากัปตันเรือแซ่บอืมคือมะกักตุนไว้ประมาณหลายแพ็คอยู่แกงใส่วุ้นเส้นก็อร่อยคือดีจ้ำกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยอืมซ้ำนี่เนาะแซ่บอืม